วีจิจ๋า วีจิจ๋าจ๋าก่อนลูก คนไหนชื่อวีจิยกมือขึ้นค่ะ ชอบไหมนอนกับป๊าป๊าอยู่บนเตียงป๊าป๊าเดี๋ยวหล่นถอยไป ถอยไปค่ะลูกมาป๊าป๊าจับ วีจิครับ วีจิจ๋า จ๋าก่อนลูก จ๋าวีจิจ๋า วีจิจ๋า วีจิจ๋า วีจิอยากเป็นนักฟุตบอลไหม วีจิ วีจิฟุตบอล ลูกบอล วีจิจ๋าลูกฟุตบอล ลูกบอล ลูกบอลใช่แล้วค่อยๆลูกอ่ะ ลูกบอล วีจิจ๋า วีจิจ๋า อะไรป้ามาให้ อ่ะ